จากวันแห่งการเริ่มต้น สู่วันสุดท้ายแห่งการจากลา คืนวันที่ผ่านมาคือประสบการณ์ที่เกิดขึ้น ภารกิจจากการงานช่วยสร้างและประสานความผูกพันให้แน่นแฟ้น จากคนที่ไม่เคยรู้จัก กลับแปรเปลี่ยนเป็นคนสำคัญที่คอยจับมือกันสร้างสรรค์ จนมาถึงวันที่พวกเราภาคภูมิใจ แต่เมื่อกาลเวลาหมุนไป ทุกสิ่งล้วนต้องเคลื่อนตาม แต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงอยู่ คือความทรงจำที่งดงาม ระหว่างเราชาวชุมชนบ้านซาง ขอแสดงความยินดีกับอีกหนึ่งก้าวแห่งความสำเร็จ เป็นก้าวที่ทรงคุณค่าแก่คนรุ่นหลัง เราขอขอบพระคุณท่าน ดร. รสรินทร์ อปหัง ที่เสียสละแรงกาย แรงใจ และสิ่งเหล่านี้จะยังคงอยู่ในใจของพวกเราตลอดไป
สวัสดีค่ะ ดิฉัน รสรินทร์ อปหัง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนชุมชนบ้านซาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ ดิฉันเป็นครูครั้งแรก ในปี พ.ศ. 2525 บรรจุในวันที่ 10 เดือนมิถุนายน 2525 ดิฉันได้ทำการเรียนการสอนอยู่ที่โรงเรียนบ้านส้มกอก เป็นเวลา 12 ปี อยู่ที่นั่นก็ได้ใช้ความรู้ความสามารถในการเรียนการสอน ให้ความรักความเมตตากับเด็ก ได้ทุ่มเทเสียสละเวลาในความเป็นครูให้กับโรงเรียนบ้านส้มกอก สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนบ้านส้มกอก หลังจากนั้นในปี พ.ศ. 2537 ดิฉันก็ได้ย้ายมาที่หมู่บ้านของตัวเอง บ้านเกิดของตัวเอง ก็คือบ้านซาง ในปี พ.ศ. 2537 ได้เข้ามาอยู่ที่โรงเรียนชุมชนบ้านซาง ก็ได้รับมอบหมายให้สอนในช่วงชั้น ป.5 ป.6 ทำการเรียนการสอนอยู่ที่นี่ อบรมสั่งสอนให้กับนักเรียน ทำให้นักเรียนหลายคนประสบผลสำเร็จในชีวิต มีหน้าที่การงานทำที่ดี สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนชุมชนบ้านซาง เป็นระยะเวลาถึง 28 ปี รวมกับที่อยู่บ้านส้มกอกอีก 12 ปี รวมเวลาราชการก็เป็น 40 ปีพอดี
ดร.รสรินทร์ อปหัง เกิดเมื่อวันที่ 9 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2505 ที่บ้านซาง ตำบลซาง อำเภอเซกา จังหวัดหนองคาย ปัจจุบันจังหวัดบึงกาฬ เป็นบุตรคนที่ 3 ในจำนวนพี่น้อง 6 คน ของคุณพ่อบัวลา เพ็งวงศ์ อดีตครูใหญ่โรงเรียนบ้านส้มก่อ และนางมะลิเชียร เพ็งวงศ์ อดีตกำนันหญิงคนแรกของประเทศไทย สมรสกับนายบรรเลง อปหัง ปัจจุบันเป็นข้าราชการบำนาญ มีบุตรธิดาด้วยกันสองคน คือ นางสาวพิไลพร อปหัง นิติกรประจำเทศบาลตำบลซาง และนายจักรพงษ์ อปหัง รองผู้อำนวยการโรงเรียนหนองทุ่มวิทยา ประสบการณ์การทำงาน 1. ครูชำนาญการพิเศษสาขาวิชา กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ 2. ผู้เชี่ยวชาญอ่านบทความทางวิชาการของมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย 3. ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบเครื่องมือการวิจัยในระดับปริญญาโท ปริญญาเอก 4. ที่ปรึกษางานวิทยานิพนธ์ระดับปริญญาโท ปริญญาเอก 5. คณะกรรมการยกร่างหลักสูตรการอบรมครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ระดับประถมศึกษา ปี 2559 ของ สสวท 6. ผู้ทรงคุณวุฒิของหลักสูตรการศึกษา สาขาวิชาคณิตศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี 7. คณะอนุกรรมการสอบสวนการประพฤติผิดจรรยาบรรณวิชาชีพ ของสำนักงานจรรยาบรรณวิชาชีพ 8. คณะกรรมการยกระดับคุณภาพการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ 9. คณะกรรมการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 10. วิทยากรอบรมและพัฒนาครู โครงการคูปองครู 11. วิทยากรงานอีดูก้า หัวข้อผลิตสื่อนวัตกรรมผู้เรียน ที่เมืองทองธานี กรุงเทพมหานคร 12. คณะกรรมการจัดทำคู่มือแนวทางการจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ของสำนักงานวิชาการและมาตรฐานการศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 13. อาจารย์พิเศษ สอนวิชาคณิตศาสตร์ศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี 14. คณะกรรมการสอบวิทยานิพนธ์ ระดับปริญญาโท สาขาคณิตศาสตร์ศึกษา และสาขาวิจัยการวัดและประเมินผล มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี และ 15. คณะกรรมการผู้ประเมินภายนอก สำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา ประสบการณ์ต่างประเทศ 1
Visiting Scholar to University of Minnesota Pi 2559.
2. เข้าร่วมโครงการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ที่มหาวิทยาลัยมินนิโซตา ประเทศสหรัฐอเมริกา
Southwest Minnesota State University Ed 604 Curriculum Theories and Design, October 22, 2011 to November 12, 2011.
รางวัลและผลงานที่เคยได้รับ ครูดีศรีบึงกาฬ ปี 2565 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ บุคคลที่มีผลงานวิจัยยอดเยี่ยม ปี 2560 โครงการสร้างนักวิจัยรุ่นใหม่ จากสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ ร่วมกับมหาวิทยาลัยศิลปากร ครูดีเด่นของครุสภา เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ ปีพุทธศักราช 2560 ครูสอนดีของจังหวัดบึงกาฬ ปีการศึกษา 2554 ครูดีเด่น เนื่องในงานวันครู ปีการศึกษา 2553 กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ครูผู้มีจรรยามารยาทดีของครุสภา เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ ปีการศึกษา 2551 ครูผู้สอนแม่ไม้มวยไทยดีเด่นของจังหวัดหนองคาย ในปี 2537 ยังไม่ขึ้นกับจังหวัดบึงกาฬ
แสงเรืองเรืองที่ส่องประเทืองอยู่ทั่วเมืองไทย คือแม่พิมพ์อันน้อยใหญ่ โอ้ครูไทยในแดนแหลมทอง เหนื่อยยาก
สำหรับความภูมิใจในชีวิตของความเป็นครู นั่นก็คือได้อยู่ในโรงเรียนโครงการของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ซึ่งพระองค์ท่านมีพระเมตตามากต่อโรงเรียนชุมชนบ้านซาง ดิฉันภาคภูมิใจที่ได้ทำงานสนองเบื้องพระยุคลบาท ไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยเลย เมื่อนึกถึงพระองค์ที่ทรงมีพระเมตตากับโรงเรียนชุมชนบ้านซาง ท่านมีพระราชทานสิ่งของต่างๆมากมาย มีพระเมตตาให้กับโรงเรียนชุมชนบ้านซาง ให้กับคณะครูโรงเรียนชุมชนบ้านซาง ทำให้รู้สึกว่ามีพลัง มีความเข้มแข็งในการทำงาน และพร้อมที่จะเสียสละในการทำงาน อุทิศชีวิตให้กับความเป็นข้าราชการครู พระองค์ทรงเหนื่อยลำบากมากกว่าพวกเรา ดังนั้นการที่เราได้ทำงานสนองเบื้องพระยุคลบาท และทำงานอยู่ในโรงเรียนชุมชนบ้านซาง นับเป็นความภาคภูมิใจ นับเป็นบุญวาสนาเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งอยู่มาได้ทุกวันนี้ ทำงานด้วยความเข้มแข็งอดทน อยู่ได้มาทุกวันนี้ ก็เพราะว่า พระบารมีของพระองค์ท่านนั้น
นะของครูใครๆก็รู้ว่าด้อยหนักหนา
คุณครูอยากจะฝากถึงลูกๆนักเรียนนะคะ ครูยังรักและคิดถึง และยังเป็นห่วง ลูกศิษย์ ลูกๆนักเรียนทุกคน อยากจะให้พวกเธอ ได้ ตั้งอกตั้งใจเล่าเรียน มีความขยันใฝ่รู้ใฝ่เรียน เพราะการใฝ่รู้ใฝ่เรียน เพราะความขยันอดทนในการเรียน มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่จะส่งผลให้กับนักเรียนลูกๆ ได้ประสบผลสำเร็จในชีวิต หวังว่า ลูกๆนักเรียนของคุณครูทุกคน คงจะ พัฒนาตัวเอง ขยันตั้งใจเรียน ให้ประสบผลสำเร็จดังที่คุณครูตั้งความหวังนะคะ ค่ะ ก็อยากจะฝากถึงคณะคุณครูโรงเรียนชุมชนบ้านซางทุกคนนะคะ คุณครูรสริน ยังรักเป็นห่วงและก็จะยังคิดถึงตลอดไปนะคะ หากมีอะไรที่จะให้คุณครูรสริน ได้มาช่วยเหลือก็ยินดีนะคะ และก็ขออวยพรให้คุณครู โรงเรียนชุมชนบ้านซางทุกคนมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง รุ่งเรืองร่ำรวยร่มเย็น คิดสิ่งไหนหวังสิ่งไหนก็ขอให้ประสบผลสำเร็จนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่ลูกศิษย์ทุกคนตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อมอบให้แก่คุณครูรสลินค่ะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ ค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนลูกศิษย์ของคุณครูรสลิน วันนี้พวกเราจะมากล่าวถึงความรู้สึกของพวกเราที่มีต่อคุณครูรสลินค่ะ
คุณครูโรสลินนะคะ เป็นคุณครูที่คอยให้คำปรึกษาในทุกๆเรื่องได้ดีมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องการเรียนเรื่องครอบครัวแม้กระทั่งเรื่องเพื่อน คุณครูจะคอยให้คำแนะนำอยู่เสมอเลยค่ะ
สำหรับหนูนะคะ คุณครูรสลิน เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับหลายๆคน คุณครูรสลินเป็นคนที่เก่งมากๆ เก่งในหลายๆด้าน ถึงแม้บางครั้งครูอาจจะเคร่งครัดในบางเรื่อง แต่ที่ครูทำไป ครูมีความหวังดีต่อลูกศิษย์ของครูเสมอค่ะ
หนูนะคะอาจจะไม่เคยอยู่กับครู แต่ว่าตั้งแต่ย้ายมาที่โรงเรียนชุมชนบ้านซางคุณครูก็ให้คำแนะนำปรึกษา สอนอะไรใหม่ๆในการใช้ชีวิต มากมายค่ะ
ความรู้สึกของหนูนะ
ถึงแม้ว่าหนูจะเข้ามาเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้ในม.1 ซึ่งไม่ได้เรียนกับคุณครูรสลิน แต่หนูก็ได้เจอได้พูดคุย ได้ฟังคุณครูพูดที่หน้าเสาธงตลอดค่ะ หนูได้รับถึงความรู้สึกดีๆที่คุณครูมีต่อนักเรียนทุกคนในโรงเรียนค่ะ
สำหรับความรู้สึกหนูนะคะ คุณครูรสลินเป็นคุณครูที่ใจดี และใส่ใจนักเรียนทุกคน คุณครูทำหน้าที่หลาย ๆ อย่าง เป็นแบบอย่างให้กับนักเรียนทุกคน ขอขอบคุณคุณครูมาก ๆ นะคะ ที่อบรมสั่งสอนหนูมา สุดท้ายนี้หนูรักครูมาก ๆ นะคะ
สำหรับความรู้สึกของผมนะครับ ผมรู้สึกถึงความห่วงใยความรักที่คุณครูได้มอบให้แก่ลูกศิษย์ทุกคน ถึงบางครั้งผมจะเป็นเด็กที่ดื้อไม่เชื่อฟังคุณครูเป็นเด็กที่ไม่ตั้งใจเรียน แต่คุณครูก็ จะสอนให้ผมอบรมผมจนผมคิดได้นะครับ คุณครูจะกล่าวว่าเตือนผม ที่ผมทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องคอยชี้แนะแนวทางให้ผมในทางที่ดี และผมอยากจะขอบคุณคุณครูที่ได้ สั่งสอนอบรมผมเป็นเวลาระยะ 6 เทอมตั้งแต่ป .4 ถึงป .6 นะครับ และ อยากจะบอกว่าผมไม่เคยลืมคุณครูคนนี้เลยนะครับ
ค่ะสำหรับหนูนะคะถึงหนูจะไม่ได้เรียนกับคุณครูรสลินอย่างน้อยคุณครูรสลินก็ให้คำปรึกษาแนะแนวทางในทางที่ดีรับรู้ถึงความรู้สึกความห่วงใยความรักและความเมตตาที่คุณครูรสลินมีให้แก่ลูกศิษย์ทุกคนค่ะ
สำหรับความรู้สึกของผมนะครับ ผมก็อยากจะขอบคุณคุณครูที่คอยอบรมสั่งสอน ตลอดชั้นประถมม.ปลาย ครูสอนแบบดีมากเลยครับ ผม รู้เรื่องคณิตศาสตร์ เพื่อไปต่อยอดในชั้นมัธยมก็เพราะคุณครูรสลีเลยครับ ผมต้องขอบคุณคุณครูมากจริงๆครับ แล้วครูก็คอยอบรมสั่งสอนให้ผม เป็นคนดีอยู่ในระเบียบวินัยต่างๆ ถึงแม้จะมีดื้อมีซนบ้างคุณครูก็คอยอบรมสั่งสอนผมครับ
รู้สึกขอบคุณมากๆเลยครับ ที่คุณครูคอยมอบความรู้ให้แก่ผม ถึงผมจะดื้อบางครั้งแต่คุณครูก็ยังคอยตักเตือนสั่งสอนผม ในช่วงเวลา6 เทอมที่ได้เรียนกับคุณครู ผมรู้สึกขอบคุณมากๆเลยครับ
และสุดท้ายนี้พวกเราอยากจะบอกคุณครูรสลินว่า พวกเราทุกคนขอบคุณคุณครูรสลินมากๆนะคะ ที่มอบความรัก ความห่วงใย ความหวังดี ความรู้ และคอยชี้แนะแนวทางในเวลาที่ลูกศิษย์กระทำผิด ชี้แนะแนวทางในการดำเนินชีวิตในวัยผู้ใหญ่ ชี้แนะแนวทางให้ลูกศิษย์ประสบความสำเร็จทั้งหน้าที่การงาน ครอบครัว พวกเราสัญญาว่าจะนำคำสอนของคุณครูมาใช้ในชีวิต สุดท้าย พวกเราอยากจะบอกกับคุณครูว่า พวกเราทุกคนรักคุณครูมากๆนะคะ และจะไม่มีวันลืมคุณครูคนเก่งของพวกเราค่ะ